ตั้งแต่ติดกล้อง PROOF ก็ไม่เคยเสียบปลั๊กอีกเลย ประหยัดไฟบ้านไม่ต้องลากสาย ในกล่องจะมีกล้องแบตเตอรี่ PROOF และโซล่าเซลล์ขนาด ห้า วัตต์ ครบจบพร้อมติดตั้ง ตัวกล้องมาพร้อมกับแผงโซล่าเซลล์ขนาด ห้า วัตต์ แบบ monocrystalline วัสดุด้านหลังเป็น เอ บี เอส ตัวแผงเคลือบซิลิโคนแข็งแรงทนทาน แบตเตอรี่ภายใน เก้าพัน มิลลิแอมป์หากไม่ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ได้ประมาณ สอง เดือน ตัวกล้องรับรองมาตรฐาน ไอ พี หกสิบหก กันน้ำกันฝนสามารถติดตั้งนอกอาคารได้ เรื่องของความคมชัดตัวกล้องมีความละเอียดมากถึง สาม ล้านพิกเซล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี พิกเซลแท้ มาพร้อมกับระบบ PIR Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหวจากความร้อน และทำงานควบคู่กันกับชิป เอ ไอ ตรวจจับมนุษย์ ช่วยเรื่องระบบของการบันทึกและการแจ้งเตือน พบมนุษย์เมื่อไหร่ ก็จะแจ้งเตือนเข้ามือถือทันที และยังบันทึกภาพให้ด้วย เราสามารถหมุนกล้องรอบตัวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยรุ่นนี้จะไม่ได้หมุนตามคนนะครับ สำหรับฟังก์ชันไซเรนรุ่นนี้ก็ใส่มาให้ เมื่อเจอเหตุการณ์สามารถกดได้ทันที มาถึงโหมดกลางคืน เมื่อเจอมนุษย์ตอนกลางคืน PIR และ เอ ไอ จะทำงานพร้อมกันทันที ตัวกล้องจะตื่นมาบันทึก โหมดฉลาด Smart Light เวลาเจอคนสามารถตั้งค่าเปิดไฟที่หน้ากล้องได้ นอกจากจะส่องสว่างแล้ว สามารถทำให้โจรตกใจได้ด้วย และนี่คือตัวอย่างการดูย้อนหลังของตัวกล้อง ผมใส่ Memory Card ขนาด หกสิบสี่ กิก บันทึกเฉพาะช่วงมีคนสามารถดูย้อนหลังได้หลายเดือนเลยครับ ทั้งเซตนี้เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรี Memory Card ขนาด หกสิบสี่ กิก คุณสามารถสั่งซื้อได้ที่